สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักหาแนวทางนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม วันนี้เรามีสูตรเด่นบน เด่นบน 3 ตัวนะครับผม ส่วนมากจะเข้าไปที่ 10 หน่วยนะครับผม หลักร้อยนานๆถึงจะมาทีนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะครับผม สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลัง เพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ที่เข้างวดแรกนะครับ งวดแรกสำหรับสูตรเด่นบนนะครับผม สูตรนะครับผม เราจะใช้หลักแสนบวกหลักพัน 3 ครั้ง หลักสิบบน 2 ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักร้อยครั้งที่ 3 1 ครั้ง บวกด้วย 4 คงที่นะครับผม มาบวกให้ชมเลยนะครับผม สูตรก็บอกไว้แล้วนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวจะทวนอีกรอบนะครับผม หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักพัน 3 ครั้ง หลักสิบบน 2 ครั้งนะครับผม หลักหน่วยครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักร้อยครั้งที่ 3 1 ครั้ง บวกด้วย 4 คงที่นะครับผม 8 บวก 0 บวก 2 นะครับผม บวก 4 นะครับผม บวก 8 นะครับผม บวกด้วย 4 คงที่ เท่ากับเลข 6 นะครับ 6 7 8 นะครับผม โอน้อยออก 6 9 0 นะครับผม เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม งวดถัดมานะครับผม เราจะใช้หลัก 4 บวก 1 บวก 5 นะครับผม บวก 8 นะครับผม บวก 5 นะครับผม บวก 0 นะครับผม เท่ากับ 3 นะครับผม เท่ากับเลข3 3 4 5นะครับผม บวก1บวก1นะครับผม ผลให้ออก5 9 3นะครับผม งวดถัดมานะครับผม งวดถัดมา งวดถัดมานะครับ3บวก0บวก8นะครับผมบวก4นะครับผม บวก4บวกด้วย4คงที่นะครับผม ได้3เลข3เหมือนเดิมนะครับ3 4 5นะครับผมออก5 0 4นะครับผม ถ้าท่านได้สูตรแล้วก็ ลองคำนวณดูนะครับผม เพื่อ เป็นแนวทางนะครับผม ในการเสี่ยงโชคนะครับ1บวก4นะครับผมบวก0นะครับผม บวก8นะครับผม บวก4นะครับผม บวก4คงที่นะครับผมเท่ากับ1นะครับผม เท่ากับ1 2 3นะครับผมผลให้ออก5 0 3นะครับผม503นะครับผม เข้า3เข้า5นะครับผม อันนี้เข้า4เข้า4เข้า5นะครับผม เข้า3หลักหน่วยนะครับผม ส่วนมากมันจะมาที่ จะเข้าที่ หลักหน่วยหลักสิบนะครับผม แต่ หลักร้อยนานๆทีนะครับ ผมดูตามสถิติแล้วนะครับผม มาชมงวดวันที่ 7งวดวันที่16ขออภัย งวดวันที่16นะครับผม สูตรเราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับผมทวนอีกรอบนะครับผม หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันสามครั้งนะครับผมบวก บวกมากผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผม บวกหลักสิบสองครั้งนะครับผมหลักสิบบน หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมหลักร้อยครั้งที่สามนะครับผมบวกด้วยสี่คงที่นะครับผม คงจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ทวนหลายรอบนะครับผม มาครับ บวกกันเลยครับ ต่อไป3นะครับผมบวก2บวก0บวก9นะครับผมบวก7นะครับผม บวกด้วย4คงที่นะครับผม3 2 0 9 7 4 3 2 0 9 7 4นะครับผมเท่ากับ25นะครับผม25 5 6 7นะครับผม ก็ รอผลนะครับผม รอผล รอผลงวดวันที่16นะครับผม เดือน7 67นะครับผม จะมาให้เราเห็นไหมนะครับ5 6 7นะครับผม เพราะว่าสถิติเข้ายาวเหลือเกิน เข้า24 25งวดนะครับผม ถ้าไม่เข้าใจท่านก็ ดูหลายหลายรอบนะครับผมเพื่อมีประโยชน์กับท่านนะครับผม ถ้าคิดว่า คลิปนี้ช่องของเรา ทำคลิปมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมงวดวันที่16เดือน7 67นะครับผมสวัสดีครับ